ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น สามสิบห้า บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ตัวคอนเทนต์ข้อมูลหุ้นกู้อีกแล้วทุกคนนะครับ แล้วก็บริษัทน่าจะใหม่นะ ผมว่าผมไม่คุ้นเลยกับบริษัทนี้ทุกคนนะ เรียกว่าค่อนข้างใหม่เลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มคลิปกันเลยนะครับ ผมก็เหมือนเดิมทุกคนนะครับ ขออนุญาตขึ้นคำเตือนก่อนละกันนะฮะโอเคครับทุกคนคำเตือนนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าคลิปวิดีโอนี้เองนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นนะทุกคนนะผู้ลงทุนทุกท่านนะครับ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆครั้งนะครับ อ่ะโอเค มาคำเตือนจบแล้ว เข้าเนื้อหากันต่อดีกว่าครับ นะครับ โดยบริษัทวันนี้ที่เราจะพูดถึงนะครับ คือบริษัทของทาง Prinsiri ทุกคนที่เขาขายหุ้นกู้ทุกคนนะครับ Prinsiri ก็คือ เรียกว่าลงท้ายด้วยสิริเนี่ยเดาไม่ยากทำอะไรนะ <laughs> เดาไม่ยากทำอะไรนะครับอสังหาริมทรัพย์แน่นอนนะครับ ก็ธุรกิจของเขาเองนะครับ จะมีด้วยกัน สาม รูปแบบ หนึ่ง ทุกคนคือทาวน์โฮมนะ มีบ้านนี่ทาวน์โฮมมีบ้านเดี่ยว แล้วก็มีคอนโดมิเนียมนะครับ ก็มีตั้งแต่ระดับ เอ่อ เรียกว่าระดับกลางถึงระดับ high นะ คือเรียกว่าเขามีเรียกว่าครอบคลุมในหลายๆ segment ละกันนะเนี่ยมีคอนโด low rise นะครับ มีตัวของบ้านเดี่ยวนะครับ มีตัวทาวน์โฮม มีตัวแบบ ขนาดใหญ่ก็มีนะ แต่ว่าส่วนมากคือผมว่าที่ดูมาเนี่ยเขาจะเน้นในกลุ่มของแบบทาวน์โฮมเยอะนะ เรียกว่าตัวของแบบ ระดับกลางอ่ะ medium เยอะนะครับ ตัวระดับ high ก็มีบ้างแต่ไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่ะ โอเค ธุรกิจเขาคงคร่าวๆประมาณนี้ทุกคน เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นั่นแหละนะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ ลืมบอกเลยข้อดีอย่างหนึ่งของหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ เขามีตัวข้อมูลของงบการเงินด้วย เพราะเขาอยู่ในหลักทรัพย์ทุกคนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูงบการเงินด้วยแล้วกันนะครับ มาดูด้วยกันครับ โอเคครับทุกคนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ในเว็บของ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ตัวนี้เองนะครับเป็นตัวของข้อมูลของบริษัท Prinsiri จำกัดมหาชนหรือหุ้นปรินทุกคนนะครับ หนึ่งจุดหกเก้า บาทต่อหุ้นทุกคนนะฮะอ่ะ มาเหมือนเดิมทุกคนนะครับ เริ่มจากปี หกสาม ก่อนเลยสินทรัพย์นะครับ เก้าพัน หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสาม นะสินทรัพย์มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าหนี้สินเองก็ขยับตามเหมือนกันนะครับ สี่พันหกร้อย หกพันสี่ร้อย หกพันสี่ร้อย เจ็ดพัน เจ็ดพันแปดร้อย ก็มีการขยับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาหน่อยหนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นเป็นแบบนิดนึงนะ แต่ธุรกิจอสังหาเองเขาต้องมีการสต็อกที่ดินนะ ก็ทำให้ตัวของหนี้สินอาจจะมีมีตรงนี้แหละที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับตัวของรายได้ทุกคนนะครับ รายได้ สองพันสี่ สองพันสอง สองพันห้า สองพันสอง สองพันสี่ นะครับ ปี หกเจ็ด คิดว่าน่าจะจบอาจจะไม่ถึง สองพัน ล้านนะ ก็ อย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าตอนนี้เองธุรกิจอสังหาเองค่อนข้างขายยากนะ เพราะว่าธนาคารเองก็ปล่อยกู้ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของรายได้ก็มีมีผลมีกระทบแหละนะฮะ ต่อมาดูตัวกำไรสุทธินะครับขายของต้องมีกำไรทุกคนนะฮะก็กำไรนะครับสามร้อย สองร้อยแปด สามร้อยเก้า สองร้อยห้าสิบห้าแล้วก็ห้าสิบล้านในปีหกเจ็ดปีนี้อาจจะจบไม่ถึงร้อยล้านก็ได้นะคือต้องบอกว่ากำไรเขามีแบบค่อนข้างลดลงแบบประมาณนึงเลยอะนะแต่ก็ยังถือว่ามีกำไรนะอย่างนี้นะฮะนะครับดูอัตรากำไรสุทธิทุกคนนะครับสิบสองนะครับปีหกสามนะ สิบสองจุดสาม สิบสอง สิบห้า สิบเอ็ด แล้วก็ สามจุดสี่ นะหกเจ็ดคือค่อนข้างดิ่งนะ ผมมองว่าถ้าเป็นแบบนี้หนึ่งมีสองอย่างก็คือต้นทุนเขาสูงขึ้นนะครับหรือว่าราคาวัสดุก่อสร้างมันสูงขึ้นค่าแรงสูงขึ้นแล้วก็อาจจะราคาขายทำได้น้อยลงเนอะทุกคนนะอ่ะ ต่อมานะครับดูตัวของ dividend นะครับปันผลทุกคนนะครับ สองจุดสี่ สองจุดสี่ สามจุดสามสี่ แล้วก็ไม่จ่ายมาปีที่แล้วนะหกเจ็ดไม่จ่ายไม่ได้จ่ายออกมานะครับก็มีแค่สามปีนู้นนะครับตั้งแต่หกสี่ถึงหกหกทุกคนนะให้จับเลขยังไงนะผมขอจำที่สามแล้วกันนะที่สามทุกคนนะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาแต่ว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้จ่ายก็ต้องมีความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะนะทุกคนอ่ะโอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายดูหุ้นกู้กันดีกว่ามาดูด้วยกันครับตัวนี้เองนะครับเป็นข้อมูลหุ้นกู้ของทางบริษัท Prinsiri นะครับเปิดจองซื้อหุ้นกู้นะครับครั้งที่หนึ่งปีสองห้าหกแปดนะครับมีสองชุดทุกคนนะครับชุดที่หนึ่งนะครับจะ ครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ชุดที่สองครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดหนึ่งนะครับเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือนะครับไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้และหุ้นกู้คือ Triple B ลบ นะครับอ่ะโอเคทุกคนตัวข้อมูลของหุ้นกู้นะครับมีด้วยกันสองชุดนะครับชุดที่หนึ่งครับอายุสองปีสามเดือนนะครับดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหกห้า ถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทุกคนนะครับแล้วก็ชุดที่สองอายุสามปีทุกคนดอกเบี้ย ห้าจุดเก้า ถึง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายทุกสามเดือนนะครับความเสี่ยงระดับห้าจากแปดนะครับ เสนอขายนะครับต่อผู้ลงทุนทั่วไปแล้วก็สถาบันนะครับวันที่เจ็ดแล้วก็ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับจองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทและทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาททุกคนนะครับสามารถสแกนหนังสือชี้ชวนได้ตรงนี้ใน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะสแกนได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้เนาะก็ ลักษณะของธุรกิจนะครับบริษัทประกอบธุรกิจอย่างที่บอกไว้ว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับประเภทหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็แบบ บ้านนะครับที่เป็นสร้างเสร็จก่อนขายคือเรียกว่าเขาต้องสร้างให้เสร็จก่อนนี้ขายได้คือเรียกว่าทำให้เขาต้องลงทุนมหาศาลนะก็คือเรียกว่าจ่ายเงินไปก่อนเก็บเกี่ยวทีหลังนั่นแหละทำให้ตัวเขาต้องมี cash flow ประมาณนึงเลยนะครับอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ข้อมูลก็คงคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะจากกันไปผมขออนุญาตบอกก่อนแล้วก็เตือนก่อนเลยว่าหุ้นกู้มีความเสี่ยงนะทุกคนนะอย่างที่บอกไปว่าอย่างตัวเนี้ยผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเราถือหุ้นเขาเนี่ยก็คือได้ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ไม่จ่ายปีที่แล้วด้วยก็ตัวนี้เองผลตอบแทนมันน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็รักษามูลค่าได้แต่อย่าลืมว่าพอเป็นหุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่ไม่เสี่ยงเลยนะก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่เขาอาจจะแบบมีเงินโฟไม่ทันอาจจะต้องขอผัดผ่อนเราเนี่ยแหละก็คือถ้าเกิดใครติดตามข่าวก็สังเกตดูนะว่ามีหลายๆบริษัทเลยนะครับที่อาจจะขอผัดผ่อนเพราะว่าเรื่องของ cash flow มีปัญหาเนาะนะฮะอ่ะ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ ข้อมูลประมาณนี้ทุกคนนะส่วนในผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนนะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กด sub ไปกับช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปจะได้สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนฮะ